สวัสดีค่ะวันนี้วันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะพบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อู่ช่างบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านคำบอนค่ะตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นดั้มมือล้อเดียวจ้าสเปคของพ่วงคันนี้กว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบจ้ายาวที่สามเมตรสูงที่เมตรหนึ่งค่ะเปิดได้สามด้านจ้าช่วงล่างช่างบอยจะใส่เป็นเหล็กล่างน้ำหนาซี่เสริมด้วยล่างน้ำหนาสามเป็นโต safety ให้ค่ะ ส่วนกระทะอาจจะเป็นกระทะไม้ขอบสิบห้าจ้ะ ลูกค้าเป็นสั่งเป็นสีชมพูบานเย็นข้างในกระบะม่วงค่ะ
ไม่ไหลเลย
เอฟ ซี คนใดที่ติดตามคลิปของอู่ช่างบอยอยู่ยังบ่ทันได้มีใส่กะให้โทรเข้ามาสอบถามได้จ้าเบอร์โทรช่างบอยศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งค่ะ
เวลาเราดำก็ เปิดฝาท้ายก่อน หมดครับรับประกัน เพราะลูกค้ารีวิวมาให้ดูบ่อยแล้วว่าของมันไหลหมดแน่นอน พอพอพอเปิดฝาท้ายปุ๊บแล้วก็กดสลักนี้ครับ ได้ครับถอดได้หมด ถอดได้ นี้ก็ถอดได้
เดี๋ยวลูกค้าเพิ่นจะเอารถไถมาใส่กับพ่วงเบิ่งเด้อค่ะ ลูกค้าอยู่บ้านคำบอนตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นจ้า เจ้าของรถไถคันนี้กะสนใจค่ะก็เลยสอบถามข้อมูลช่างบอยอยู่ เอฟ ซี คนใดที่เปิดเบิ่งคลิปทุกคลิปค่ะก็ยังตัดสินใจอยู่ยังบ่ทันได้มีอู่ใดที่พอใจกะให้ลองตัดสินใจเลือกอู่ช่างบอยจ้ารับรองว่าบ่ผิดหวังค่ะ
ครับจับได้เลยครับ
เดี๋ยวจะให้ช่างบอยเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งแม่ แม่เอาไปขายให้คนข้างบ้านมาเอาไหม สีเลือกได้จ้าบ่จำเป็นต้องเอาสีตามตามพ่วงมาดอกไอ้ตามรถไถ
เนี่ย งานเป็นไรครับ น่ารักดิ
อันนี้สร้างคนรับประกันช่วงล่างเนี่ยค่ะ รับประกันเข้าสมมติว่าแม่ใส่ไปมีปัญหาช่วงแรกๆ เอาเส้นไม้มาทายให้เลยค่ะ
ยาวเท่าไหร่สามเมตรครับ กว้าง กว้าง
กว้างอยู่เมตรเจ็ดสิบจ้าสูงเมตรหนึ่ง
นี่จะไหนคือว่าหกหมื่น
มันเป็นเท่าหล่อคูหรือเปล่าคะอันนี้มันเป็นเท่า
ลองบ่ของคนบ่
บอค่ะ ถ้าถ้าของของสร้างบอยจะเป็นหน้าตาแบบนี้แม่ จะเป็นลักษณะการว่างเล็กแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดเป็นแนวตรงกับโบแมน
เนี่ยไปเฮ็ดแต่ว่าสามหมื่นห้าเฮ็ดอยู่บ้านไกลๆนี่บ่เป็นเก้า
จะแนว ซ้ำ <laughs> แม่ไม่ได้เปิด YouTube เนาะ
เนี่ยเบิ่ง YouTube อยู่
แต่ว่าเบิ่งบ่พออูสร้างบอยเป็นบ่จ้า
เอาว่ามันพ่ออยู่ที่แห่งบ่ได้สร้างไปสร้างบ้านนั่นแล้ว
<laughs> แม่บอกว่าไปเฮ็ดมาสามหมื่นหาบ่สวย
สามหมื่นห้าโอ้ยบ่เป็นเก้า
เป็นจังไดแล้วแม่ น่ะ
นี่บ้านของใกล้ๆนี่เนี่ยไปเฮ็ดอยู่ใกล้ๆนี่
แม่พ่อมีพันหนึ่งดำไปพร้อมได้นี่ของสร้างบอยอ่ะ แม่เบิ้งสภาพยาง เป็นกระทะไหม้จากขอบสิบหาคันนี้เป็นเผานิสสันบิดเอ็มจ้ะ เป็นเผาบิดเอ็ม ใส่เล็กล่างน้ำหนาซี
เขาใส่ยางให้ยางร่อนหมดแล้วจะได้ซื้อไหมบ้านคนนี้
บอค่ะของของสร้างบอยจากสภาพนี้เลยค่ะสิเอายางให้ลูกค้า
ยางหยังเขายังยัง
คันนี้เป็นเผาบิดเอ็มค่ะเผาบิดเอ็มจะหนาตาเป็นแบบนี้ค่ะ จะมีหกน็อต
ของหนูร่อนหมดแล้วยางจะได้ซื้อไหม
มีกล่องเครื่องมือให้พร้อมค่ะ
สร้างบ่อยสร้างบ่อยเบิ่งใน YouTube เห็นอยู่ใน
ร้อยเก้าสิบคือ
เจ้าของพ่วงค่ะ ชื่อน้องยังลวก ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อน้องหมูชูน่า
โอ้ยปากคือแดงแท้สวยปะนี่พ่วงสวยปะบอกความก็
สวยก็บอกสักวัน
บอกอู้ซางบอย
สวยค่ะ
สวยไหมคะพ่วงสวย สวยค่ะใช่ไหม อยากไปลง YouTube ไหม
โนโยซุป
อยากลง YouTube เจ้าของพ่วงขั้นนี้ค่ะ เลือกสีชมพูบานเย็นข้างในเป็นกระบ้าม่วงค่ะ